สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะคะ เสื้อแขนยาว หินอ่อนตัวนี้ กระแสตอบรับดีมากๆเลย มอสก็เลยจัดเป็นโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้จะเป็นเปิดให้รับสั่งซื้อเป็นสินค้าพรีออเดอร์ลูกค้าโอนเงินปุ๊บ สามารถจัดส่งให้ได้ภายใน 2-3 วัน ไม่รวมวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดของเสื้อมีอะไรที่พิเศษบ้างนะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าจะเป็นผ้าโพลีผสม spandex ให้ความยืดหยุ่นใส่สบาย ไม่อึดอัดแน่นอน ส่วนตัวลายนะคะจะเป็นลายหินอ่อน พิมพ์ลาย เราพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์แบบ sublimation นะคะ ตัวนี้หมดกังวลเรื่องสีซีด สีตก ใช้เตารีดรีดทับได้เลย แต่ถ้าไม่รีดเนี่ยก็ไม่ยับนะคะ รุ่นนี้ ตัวนี้มอสก็ไม่ได้รีดใส่ได้สบายๆเลย ตากซักตากสะบัดสะบัดเอามาใส่ได้เลยสบาย ออกบ้านได้เลย อ่ะที่คอนะคะจะเป็นคอจีน คอจีนซิป ถ้ารูดสุดก็จะประมาณนี้ ถ้ากลัวดำกันแดดได้ ไม่รำคาญนะคะ ไม่สูงติดคอจนเกินไป ถ้าไม่ชอบก็รูดซิปลง การตัดเย็บนะคะ เราจะตัดต่อค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่ช่วงคอลงมา หัวไหล่ และช่วงเอวสังเกตจะเป็นการตัดต่อลักษณะเฉียงแบบนี้ ก็คือถ้ามองด้านตรง มันจะรับกับสรีระของผู้หญิง ทำให้อำพรางหุ่นได้ ทำให้เอวดูเล็กลงได้ ถึงแม้จะพิมพ์ลายทั้งตัวก็ไม่ดูอ้วนนะคะ พิมพ์ลายทั้งตัว ใส่กับกระโปรงสีดำก็เข้าเพราะว่าซิปเป็นสีดำ คอด้านในเป็นสีดำ ใครที่ทาครีมกันแดดไม่ต้องกลัวว่าจะเปื้อนคราบเหลืองนะคะ ตอนนี้นะคะ รอบอกของมอสเนี่ย รอบอกจริงประมาณ 33 นิ้ว มอสใส่เสื้อคือไซส์ S อก 34 นิ้ว ถ้าชอบใส่ฟิตๆไปเลือกเป็นไซส์ XS ได้ รอบอกเสื้อจะอยู่ที่ 32 นิ้ว ตอนนี้นะคะมีไซส์ให้สาวๆเลือกเริ่มต้นตั้งแต่ XS อก 32 นิ้ว ไปจนถึงไซส์ XL อก 40 นิ้ว เดี๋ยวมอสจะแปะรายละเอียดตารางไซส์ไว้ให้ที่ใต้โพสต์นะคะ ถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจนี้ หรือว่าจะทักมาที่ LINE @dablo ก็ได้ มาสอบถามไซส์กันก่อนได้ค่ะ แต่ใส่สบายแน่นอนเพราะผ้าเป็นเนื้อ spandex ยังไงสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ